รีวิว palette ที่ออกมาช่วงนี้และตอนนี้กำลังมีวางขายอยู่ แป้งที่จะใช้เซ็ตทั่วใบหน้าของแกมได้ จะมีกระจกมาให้ความพิเศษของ Charlotte Tilbury นะคะ มีความเกาะแก้มเลยติด แล้วก็มีความ everyday จะไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่ชอบแต่งตาหลาย ๆ เนื้อ กลับมาพร้อมกับรีวิว palette จาก 4 แบรนด์นะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยกำลังสนใจ palette นี้อยู่วันนี้เนี่ยเราจะนำน้องแต่ละ palette เนี่ยมา swatch แล้วก็มาใช้ให้ทุกคนได้ดูกันเนาะในส่วนของแปรงวันนี้นะคะ ก็จะมีผสมผสมกันไปนะคะ F1 ของ Makeup by Mario นะคะ แปรงของ Hourglass นะ แปรงแบบ Travel Set ของ Super Mom แล้วก็แปรงของ Studio 17 นะคะ เป็นแปรงเกาหลีที่เพิ่งเข้าไทยสดๆร้อนๆเลยก็จะใช้สลับกันเดี๋ยวแกมบอกแล้วกันว่าลุคไหนแกมใช้อะไรเนาะวันนี้เนี่ยเราจะนำแต่ละ palette นะคะ มาแต่งตามาทาแก้มให้ทุกคนดูนะแต่ความที่ว่าเราเป็นคนที่มีเปลือกตามันแกมก็จะลง Eyeshadow Primer ก่อน Eyeshadow Primer ที่เป็นงานสีใสๆที่แกมชอบมาก แล้วก็ทำให้ที่ทาตาที่ลงต่อไปเนี่ยติดทนนานมากตลอดทั้งวันก็คือ Can Make ส่วนอะไรที่เป็นงานสีๆนะคะสองแบรนด์ที่แกมชอบมาก อันแรกนะคะจะเป็น Jawinderso และอีกแบรนด์หนึ่งที่ใช้ดีมากๆเหมือนกันนะคะ จะเป็น Makeup by Mario เวลาเราลง Jawinderso หรือ Makeup by Mario ก่อนนะคะ แล้วก็ลงที่ทาตาแบบฝุ่นๆตามนะคะ จะทำให้ที่ทาตาแบบฝุ่นเราอะไม่ไหลแล้วก็ติดทนนานตลอดทั้งวัน ไม่ว่าจะใช้ชีวิตยาวนานหรือเจอน้ำเจอเหงื่ออะไรขนาดไหนคือทนมากและจะเป็น palette ของ Tarte นะคะ มีกระจกมาให้ อันนี้นะคะมีชื่อว่า Tripping with Tarte Amazonian Clay Palette อันนี้เนี่ยแกมว่าสามารถแต่งเป็น complete look ได้ มีทั้งเนื้อ matte เนื้อ shimmer สีอ่อนไปยังสีเข้มนะคะ ก็มีทั้งแบบ cool tone มาให้ 2 สี แล้วก็ที่เหลือจะเป็นงานแบบ warm tone palette นี้เนี่ยคือมีความเป็นงาน shimmer ธรรมชาติแบบสูงมาก คือเขาจะไม่ได้ให้งานวิ้งวิ้งอะไรขนาดนั้นทุกคนจะเป็นงาน shimmer แบบธรรมชาติแบบนี้เลยอย่างที่เพื่อนๆเห็น สามารถฉีดสเปรย์เพื่อที่จะให้งาน shimmer เขามีความพุ่งๆมากยิ่งขึ้นนะ ว่าด้วยเม็ดสีของตัวเขาเองแล้ว palette เนี่ยจะเน้นแบบความ everyday ธรรมชาติอ่อนนะคะ แกมจะเอาสีชมพูอันนี้นะ ลงก่อน แล้วก็เอาชมพูอันนี้เนี่ย ลงกลางตา นี่คือลงแบบเฉยๆ ยังไม่โดนน้ำ แต่ว่าถ้าโดนน้ำโดนสเปรย์แล้วมันจะมีความ พุ่งกว่าเดิม ประมาณนี้ palette นี้ก็จะเป็นที่ทาตาใช่ไหมจะไม่มีงานปัดแก้มนะคะ แกมขอใช้ที่ปัดแก้มนะคะของ Moonshot นะคะ จะเป็นงานสีชมพูแบบนี้เลยก็คือลงแค่นี้ ที่จะเหมือนงาน lip oil ของ Clarins เบอร์ 08 นะคะ สี Money Talk จะเป็นงานชมพูชมพูแบบนี้ นี่ก็จะเป็นลุคที่ได้จาก Tarte นะคะ Charlotte Tilbury Hollywood Instant Look in a Palette ชื่อ palette ว่า Dreamy Bronze Beauty จะมีกระจกมาให้ ความพิเศษของ Charlotte Tilbury นะคะ ตัวนี้เขาจะมี Face Powder มาให้ Face Powder จะเป็นงานแป้งโปร่งแสงที่ไม่ได้ให้สีอะไรเลย ก็เป็นงานแป้งเซตปกตินะคะ เวลาลงไปแล้วเนี่ยเขาจะช่วยเบลอผิว แต่สำหรับแป้งในตลับเนี่ยมันไม่ได้ตกล่องอะไรขนาดนั้น แล้วผิวคือเบลอสวยมากแกมให้ทุกคนดู ด้านนี้เนาะกับ เขาจะมี bronzer นะคะ มีปัดแก้ม 2 สี เนื้อ matte 1 shimmer 1นะ แล้วก็มีที่ทาตา เป็น palette หนึ่งที่เหมาะสำหรับ everyday มาก เป็น palette ที่เข้ม แต่แกมแต่งออกมาแล้วแบบโทนกลางๆอ่ะ อ่อนถึงกลางๆ แล้วก็เป็น palette หนึ่งที่แกมว่ามันยังไม่ได้ complete look ขนาดนั้น แต่งเสร็จอ่ะ มันต้องเอาสีจาก palette อื่นที่มันมีความเข้มขึ้นมานะคะ มาเติมแต่งฝั่งนี้นะคะ ที่ใช้ Charlotte Tilbury นะคะ แต่งตาแต่งแก้มนะคะ กับด้านนี้ที่ยังไม่ได้แต่ง อันนี้แกมจะแต่งแบบอ่อนๆ ให้เพื่อนๆดูนะ palette เนี้ยสำหรับแกมแกมว่าอ่อนนะ คือถ้าสมมติว่าซื้อ palette ที่อ่อนกว่านี้มาอีกอะ palette แรกอะแกว่ามันน่าจะอ่อนมากๆ palette นี้สำหรับคนที่ชอบงาน shimmer glitter อะไรแบบเหลือบๆอะเนื้อมันแห้ง ถ้าเทียบกับงาน 9 หลุมที่เป็นงาน limited edition ของเขานะเนี้ยนะใช้นิ้วจุ่มเข้าไปนะ เพื่อนๆจะรู้สึกถึงความแบบว่ามัน creamy มันไม่แห้ง มันมีความละลายมากกว่าเพื่อนๆเห็นปะเนื้อสีมันแบบคนละแบบกันอะอันนี้มันค่อนข้างเป็นธรรมชาติเป็นงาน everyday แล้วก็ในขณะที่อันนี้นะคะ เม็ดสีแน่นกว่า glitter แน่นกว่า ใช้ Heart Percent นะคะ สีนูดลงทั่วปากเลยเขาจะสามารถกลบสีริมฝีปากได้ประมาณนี้อ่ะนูดมาประมาณนี้ ต่อด้วยลิปปราด้านะคะ P59 นะคะ จะมีรสชาติเหมือนแบบน้ำหอมใส่เข้าไปแต่ว่าเป็นลิปตัวหนึ่งที่เนื้อดีเลย แล้วก็มีความกรอบปาก Finish Look จาก Palette Charlotte Tilbury นะคะ เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนคอนแทคเลนส์เพราะว่ากลัวทุกคนเบื่อนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น palette Holiday ของ Nars ปีนี้นะคะ ว่า palette นี้คือสวยมากของจริงคือสวยมาก มีน้ำหนักประมาณหนึ่งแต่ว่าไม่ได้หนามาก เปิดออกมาก็ดีที่มีกระจกมาให้นะคะ แล้วก็ palette นี้เนี่ยจะเป็น palette ปัดแก้มเนาะมีไฮไลท์มาให้นะคะ มี contour ปัดแก้ม warm tone 2สี ปัดแก้ม cool tone 2สี ซึ่ง palette 6 หลุมของเขานะคะ ถ้าเพื่อนๆไปดูในแอปฟ้าเนี่ยเขาก็จะมีงานแบบว่าแถมแปรงอะไรประมาณนี้แกว่าแปรงที่เขาแถมน่าจะเป็นอันนี้เนาะผิวเข้มของแกมนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใช้ palette เนี่ยแกว่ามันแอบต้องบิวนิดนึงปะไม่ได้เข้มขนาดนั้นหรือเปล่า แต่สำหรับตัวแกมเองอะแกมว่ามันเป็น palette ที่เป็นธรรมชาติมากๆ ก็สามารถบิวเนื้อได้นะคะ นี่น่าจะเป็นสี Deep Throat อันนี้น่าจะเป็น Orgasm นะคะแต่จะบิวให้มันเข้มมากๆเนี่ยเราก็บิวได้ ถามว่า palette นี้นะคะ ใช้กับตาได้ไหมใช้ได้ แต่ถามว่าครบไหมก็อาจจะขาดอายไลเนอร์สีที่มีความเข้มมากกว่านิดนึง แต่ด้วยความที่ว่า palette เนี้ยมันเป็น palette แก้มไง เราก็แบบว่าอะประยุกต์ใช้เนาะคล้ายๆ lilac วาวๆ shimmer shimmer ซึ่งสีนี้ค่อนข้างอ่อนนะคะสำหรับบางคนอาจจะกลายเป็นไฮไลท์ไปเลยก็ได้ แล้วก็เป็น pigment ที่อาจจะต้องแบบ layer นิดนึงขึ้นไปประมาณนี้ ผสมเนี่ยโทน cool tone กับ warm tone ด้วยกันอะจะเป็นอะไรที่ปังมากอย่างแกมเอาอันนี้ใช่ปะมาปัดหน้าแก้ม มันก็จะนัวกว่าเดิม ปังกว่าเดิม แบบนี้เลยคือสวยมาก แล้วก็จะมี 3 ลิปนะ Twirl Orgasm นะคะ แล้วก็งาน Metallic ที่เป็นงาน Limited สีม่วงแบบนี้ เพื่อนๆน่าจะเห็น Orgasm เยอะแล้ว มา Twirl กันบ้างดีกว่าปากเราจะลงตรงนี้ ก็คือใช้จาก palette นี้นั่นแหละ ขอโทษนะ สวยมาก Finish look จาก Palette Nars ค่ะ และท้ายสุดนะคะ Palette หงของ Hourglass นะคะ Ambient Lighting Edit Unlock นะคะ Palette Swan นะคะแดงหน้าตาแบบนี้ชวิงนี่นะจ๊ะนะคะจะเป็น palette ที่ไม่ได้มีสีแป้งที่จะใช้เซ็ตทั่วใบหน้าของแกมได้นะ อย่างสีนี้ที่อ่อนที่สุดนะคะ ก็คือยังมีความเป็นงานคล้ายๆแบบว่า bronzer contour อยู่ดี palette Hourglass เป็น palette หนึ่งที่เวลาสวอชออกมามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คือแต่เวลาอยู่บนหน้าเนี่ยสวยมาก คือบรอนซ์ glam และยิ่ง palette นี้ palette หงเนี่ยเป็นงานพระอาทิตย์ตกดินที่แบบสวยแบบสวยสุดๆ คือสวยมากๆ จะใช้ตัวแปรงฝั่งใหญ่นะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าน้องมีความ สีค่อนข้างเข้มเลยอะเนี่ยเข้มมาก อ่ะมันได้นะ มันได้ถ้าเกลี่ย แต่คือถ้าลงแบบแน่นๆอะแกว่ามันแอบแบบเยอะไปนิดนึง คือเพื่อนๆก็ลองกะมือเอา แต่สีนี้นะคะ ที่เป็นงานสีอ่อนที่สุดที่เหมือนจะใช้เซ็ตทุกอย่างบนใบหน้าเนี่ย เราสามารถเอามา contour ได้ ซึ่งความ contour เพื่อนๆเห็นปะ อันนี้มันเป็นธรรมชาติ แล้วมันมีความนัว มันเหมือนเงาผิวเราจริงๆ แต่คือ palette หนึ่งเราก็ได้ทั้งสองสีเพื่อนๆก็ลองใช้เอาว่ามันเป็นประมาณไหน แต่แกว่าซื้อมาแล้วมันได้ใช้งานอยู่แล้วนะคะ มันไม่ได้ complete look แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่า look สวยมาก พอเรานำน้องมาแต่งตากับแต่งแก้มอะแกมได้ใช้ประโยชน์แบบสูงสุดแล้วเป็น palette อันนึงที่แกมจับบ่อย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 ด้วยความที่ว่า pigment มันใช้ง่ายมาก แล้วเวลาใช้ทีอะมันตะโกนอะ look มันตะโกน มันสวย มันเบลอ มันมีความ shimmer อะไรอย่างเงี้ย ก็มีความรู้สึกว่า โอ้ ตัวนี้นะคะ Jill Stuart เบอร์ 05 Finish Look จาก Palette Hourglass ค่ะ Hourglass นะคะ จะได้งานแบบว่า bronze glam เป็นงานผิวแล้วก็งานแก้มที่หาจากไหนไม่ได้ แต่ก็ต้องเตือนอย่างหนึ่งจาก Hourglass ด้วยความที่ว่าเขาออก palette อย่างเงี้ยมาทุกปี เพราะฉะนั้นบางสีเนี่ยมันอาจจะเป็นสีใกล้ๆเคียงกับสิ่งที่เรามีแล้ว ให้ลองแบบว่าสลับปรับเปลี่ยนดูเคยซื้อ palette ที่มันอ่อนที่สุดจาก Hourglass ใช่ปะซื้อมาแบบเป็นแป้งเซตอะไรประมาณนี้แต่ก็มีความรู้สึกว่ามันแอบสี drop ๆนิดนึง แต่พอใช้เป็น palette ปัดแก้มเอามาแบบแต่งตาแกม love มากที่สวยมากแล้วแก้มไม่อ่อม แล้วมันเป็นอะไรที่แบบติดทนนานนะทุกคนสำหรับ Nars นะคะ เป็น palette ที่แบบว่าออกแนวธรรมชาตินะ ต้องบิวสีนิดนึงนะคะ แต่สำหรับแกมมีความเกาะแก้มเลยติด แล้วก็มีความ everyday ให้ได้หลายอย่าง มีทั้ง highlight contour นะคะ ปัดแก้มโทนส้มๆ2สีเนาะ ปัดแก้มโทน cool tone นะคะ2สีก็คือสามารถให้งานแก้มเราได้หลายลุคใน palette เดียว palette นี้นะคะก็เน้นโทนสี everyday ถึงแม้ว่าเขาจะมีความเข้มขึ้นมาหน่อย แต่เป็นความเข้มแบบว่าไปถึง medium อ่ะ มันไม่ได้แบบว่าเข้ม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 ขนาดที่มือใหม่หัดแต่งอ่ะใช้ไม่ได้ อยากซื้อมา palette เดียวแล้วจบอ่ะสำหรับคนที่แต่งหน้าเยอะๆอ่ะมันไม่จบทุกคนมันจะต้องไปหา ที่ทาตาหรือว่าอายแชโดว์จาก palette อื่น งานเข้มๆ อะไรแบบเนี้ยมาผสมผสมเพื่อที่ว่าจะให้ลุคมันดูมี definition แล้วก็ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะถ้าพูดถึง palette ตานะคะ palette นี้ก็จะเป็นงานโทนแบบว่าธรรมชาติ จะไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่ชอบแต่งตาหลาย ๆ เนื้อ อย่างเช่นแบบ glitter metallic อะไรอย่างงี้ เพราะว่ามีแค่ 2 เนื้อจ้ะ เนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer นะคะ ได้ตั้งแต่โทนอ่อนมากๆ โทนกลางแล้วก็โทนเข้มเลย เพราะว่า palette เดียวอันเนี้ยคือจบเหมือนกัน ก็ shimmer เขาจะไม่ได้เป็น shimmer ที่เตะตาหรือว่ามี glitter วิ้งวิ้งหนักๆ ถ้าเพื่อนๆอยากให้งาน shimmer เนี่ยเขามีความเข้มมากกว่าเดิมก็แนะนำว่าให้ฉีดสเปรย์เพิ่ม หมดไปแล้วนะคะสำหรับรีวิว palette ที่ออกมาช่วงนี้และตอนนี้กำลังมีวางขายอยู่ และบางตัวก็เป็นงาน limited edition นะคะ ใครอยากได้ตัวไหนหรือว่าเล็งตัวไหนอยู่สามารถคอมเมนต์มาบอกแกมได้ วันนี้นะคะแกมอาจจะไม่ได้ลง depth นะในการแบบว่าสอนแต่งตารายละเอียดนะคะ แต่ว่าอยากนำแต่ละ palette มาใช้ให้ทุกคนดูเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจเขาอยู่นะคะ คลิปแบบนี้นะคะ กดไลค์มาบอกแกมได้ คอมเมนต์มาบอกแกมได้ หรือถ้าอยากให้แกมทำรีวิวตัวไหนเพิ่มเติมบอกแกมได้เลย แล้วก็เดี๋ยวแกมจะมีตัวเซตที่เป็น Tarte Holiday มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูด้วย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ วันนี้ก็ไปแล้ว มือไม่มีทุกคนไปแล้ว bye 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 อันนี้ดูความ Hourglass ที่ชอบ Hourglass มากๆ มันจะแบบเล่นแสงมันจะเป็นงานแบบนี้ มันจะเป็นงานแบบว่า โอ้ ผิวเลอค่า ผิวดูมีน้ำ อันนี้คือความ Hourglass จริงๆ